เอ้ย ไฟสวยอะ นี่ไม่ได้เปิดนะ มันสะท้อนแสงแดด Hi, welcome to Surrounding English. สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษาอังกฤษรอบตัว วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกตั้ง เดือนหน้าแล้วใช่ไหมที่เราจะต้องเลือกใครสักคนมาพัฒนาบริหารประเทศ ถ้าเราอยากถามคนในครอบครัวของเราหรือว่าถามเพื่อนๆ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาควรที่จะถามหรือเปล่านะ เหมือนกับพูดว่าเธอจะเลือกใครอะอะไรประมาณนี้สำหรับการเลือกตั้ง เราจะถามว่าอะไรในภาษาอังกฤษ เราจะถามว่า Who are you going to vote for? เธอจะเลือกใครอะมีใครรู้บ้างว่าคำว่าเลือกตั้งในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คำว่าเลือกตั้งในภาษาอังกฤษ คือคำว่า election election แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้นะ election แบบเล็กแบบเล็กๆอะถ้าเราออกเสียงเป็นตัว r จะให้ความหมายอีกอย่างเลยนะ ถ้าพูดว่า erection จะเป็นความหมายเกี่ยวกับการตั้งตัวของอวัยวะเพศชาย เพราะฉะนั้นอย่าออกเสียงผิดนะ election เล็กเล็กแบบเราพูดคำว่าเล็กอะถ้าเราพูดคำว่า erection จะแปลว่าการตั้งตัวของอวัยวะเพศชาย เพราะฉะนั้นระวังอย่าใช้ผิดนะ ตกใจกันเลยทีเดียวโอเควันนี้มีแค่นี้ Who are you going to vote for? ขอให้คนไทยได้คนดีๆ เข้าไปพัฒนาประเทศในครั้งนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใครที่ชอบภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Who are you going to vote for? Election, <laughs> not erection. No, no, no.